วิธีการดาวน์โหลดและติดตั้ง Android Studio ให้เข้ามาที่เว็บนี้นะครับ developer.android.com นะครับ จากนั้นนะครับคลิกไปที่แถบ Android Studio นะฮะ เมื่อเราคลิกมาแล้วนะครับ มันจะมีปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ของผมนะครับเป็น Windows 64 บิต มันจะขึ้นให้ที่ตรงนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับใช้ OS อื่นนะครับ แล้วมันไม่ขึ้นให้นะครับ เราสามารถเลือกที่ตรงนี้นะครับ Download Option มันก็จะมีของ Mac นะครับ ของ Linux นะครับ แต่ของผมเนี่ยมันขึ้นตรงนะครับ ผมก็จะกดดาวน์โหลดที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ พอกดมานะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มันจะมีให้ติ๊กตรงนี้นะครับ ให้เราติ๊กไปเลยนะครับ จากนั้นกดดาวน์โหลด เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้คลิกขึ้นมาเลยนะครับ พอคลิกขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เรากด next นะครับ ตรงนี้อย่าลืมติ๊กด้วยนะครับ Android Virtual Device นะครับ พอเราติ๊กเสร็จแล้วนะครับ เราก็กด next ไปเลยนะครับ กด next ไปเรื่อยๆนะครับ กด install แล้วก็รอจนกว่ามันจะติดตั้งเสร็จนะครับ พอมันขึ้น complete ตรงนี้นะครับ ให้เรากด next ไปเลยนะครับ จากนั้นกด finish โปรแกรมมันก็จะเปิดขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับใครนะครับที่ยังไม่มีไอคอน Android Studio บนหน้า Desktop นะครับ เราสามารถดึงมันออกมาได้นะครับ ให้พิมพ์ที่ Search Bar ตรงนี้นะครับว่า Android Studio นะครับ จากนั้นนะครับมันจะมีไอคอน Android Studio ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ให้เรานะครับคลิกขวานะครับ เลือก Open File Location นะครับ จากนั้นนะครับให้เราคลิกที่ไอคอน Android Studio นะครับ จากนั้นคลิกขวาอีกทีหนึ่งนะครับ เลือก Send to Desktop นะครับ แค่นี้นะครับไอคอน Android Studio นะครับ มันก็จะมาอยู่ที่หน้า Desktop เราแล้วนะครับ แล้วเราก็สามารถดับเบิลคลิกกดเปิดขึ้นมาได้เลยนะครับ